คุณเคยรู้สึกเหมือนความรักที่คิดว่าอบอุ่น กลับกลายเป็นฝันร้ายที่ตามหลอกคุณอยู่ไหมบนถนนเปียกฝนที่ไม่หยุด ใครบางคนปรากฏตัว แต่เขาไม่ได้เป็นคนที่คุณคิด อดีตความรักและความลับทั้งหมดกำลังจะเปิดเผยต่อหน้าคุณ คุณพร้อมหรือยังที่จะเผชิญกับความจริงที่ซ่อนอยู่ในสายฝน ฝนตกลงมาอย่างหนักบนถนนแคบในกรุงเทพ แสงไฟนีออนสะท้อนบนพื้นเปียกทำให้ทุกสิ่งราวกับมีชีวิต ผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ใต้ร่มเก่า เสื้อผ้าเปียกโชกน้ำฝนหยดลงบนใบหน้าเย็นเฉียบ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก ชายหนุ่มปรากฏตัวท่ามกลางฝน ดวงตาของเขาส่องประกายความเศร้า แต่มีบางอย่างในรอยยิ้มของเขาที่ทำให้เธอกลัว กลิ่นฝนผสมกับกลิ่นอับของตึกร้างรอบตัว ลมพัดแรงทำให้ร่มแทบจะปลิวจากมือ เขาก้าวเข้ามาใกล้ แต่สายตาของเขาไม่ได้มองเธอ เหมือนกำลังมองผ่านร่างของเธอไปยังสิ่งที่เธอมองไม่เห็น หัวใจของเธอเริ่มสั่น ความทรงจำบางอย่างที่เธอพยายามลืมกลับเข้ามาเต็มหัว เสียงฝนกลบทุกอย่างรอบตัว แต่เสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นใกล้ๆหูของเธอ ร่างกายเธอแข็งทื่อ ความกลัวและความสงสัยรวมกันจนแทบหายใจไม่ออก เขายื่นมือมาแต่ไม่ได้จับเธอ เหมือนกำลังชี้ไปยังความลับบางอย่างที่เธอไม่ควรเห็น ฟ้าผ่าแวบหนึ่งสว่างขึ้นชั่ววูบและเธอเห็นเงาของคนอีกคนอยู่ด้านหลังเขา แต่ไม่มีใครเคลื่อนไหว ความเงียบและสายฝนกลายเป็นเหมือนกำแพงหนาทึบ หัวใจของเธอแทบหยุดเต้น เธอรู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แต่ไม่สามารถละสายตาได้ ร่างของชายหนุ่มค่อยๆเคลื่อนไหว แต่ท่าทีของเขาเต็มไปด้วยความเย็นชา เหมือนทุกอย่างที่เธอคิดว่าเป็นความรักกลายเป็นภาพลวงตา เธอยืนตัวแข็ง ฝนสาดลงบนศีรษะและไหลผ่านเสื้อผ้า เย็นเฉียบจนเหมือนเส้นเลือดในร่างกายแข็งตัว ชายหนุ่มหันหน้าไปทางมุมมืดของถนน ร่างเงานั้นขยับเล็กน้อย แต่กลับไม่มีเสียงก้าวหรือหายใจ เธอพยายามถอยหลัง แต่เท้ากลับจมลงไปในโคลนเล็กๆ ทำให้เธอไม่สามารถถอยได้อย่างรวดเร็ว สายฝนตีลงมาอย่างแรง ทำให้ภาพรอบตัวพร่ามัว แต่เธอกลับเห็นรอยยิ้มบางอย่างบนใบหน้าของชายหนุ่ม รอยยิ้มนั้นไม่ใช่ความอบอุ่น แต่เป็นความเย็นชาและความลึกลับที่ทำให้หัวใจสั่น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มาจากด้านหลังเธอ เธอหันไปทันที แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เหมือนทุกอย่างเกิดขึ้นเองโดยไม่มีสาเหตุ ชายหนุ่มเอื้อมมือไปสัมผัสน้ำฝน และน้ำฝนที่ถูกสัมผัสกลับสะท้อนเป็นภาพของหญิงอีกคน หญิงคนนั้นเหมือนเงาในอดีต รอยยิ้มและน้ำตาเต็มไปด้วยความเศร้า เธอรู้ทันทีว่าความรักที่เธอคิดว่าเป็นจริง อาจเป็นเพียงภาพลวงตาที่ชายหนุ่มสร้างขึ้น และทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวกลายเป็นกับดักของความทรงจำ สายฝนยังคงตกไม่หยุด และเสียงฝีเท้าค่อยๆเข้าใกล้ แต่คราวนี้ไม่ได้มาจากชายหนุ่ม มันมาจากด้านหลังเธอโดยตรง หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหยุด เงาในความมืดเริ่มเคลื่อนเข้ามา และชายหนุ่มหันหน้ามามองเธออีกครั้ง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าแต่แฝงความลึกลับที่น่ากลัว เหมือนเขารู้ทุกความลับ และพร้อมที่จะเผยความจริงที่ทำให้เธอสั่นสะท้าน สายฝนกระหน่ำลงมาราวกับพายุทำให้เสียงรอบตัวกลายเป็นเพียงจังหวะกระทบพื้นเปียก เธอหายใจแรงจนเริ่มรู้สึกปวดหน้าอก ร่างกายสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้ ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้เธออีกครั้ง แต่ครั้งนี้ร่างเขาดูสูงและแกร่งกว่าที่เธอเคยเห็น ร่มที่เธอถือแทบปลิวไปกับสายลม เงาในมุมมืดเริ่มปรากฏชัดขึ้น เหมือนใครบางคนเฝ้ามองทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เธอพยายามหันหลังหนี แต่เท้ากลับติดอยู่ในโคลน ทุกการเคลื่อนไหวช้าและเจ็บปวด เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้น ไม่ใช่เสียงของชายหนุ่ม แต่เสียงของใครบางคนที่เธอไม่รู้จัก เสียงนั้นชัดเจนจนทำให้ขนลุกซู่ ร่างเงาเริ่มเคลื่อนไปไกล และภาพสะท้อนบนพื้นน้ำฝนทำให้เธอเห็นสิ่งที่น่าตกใจ มันไม่ใช่ชายหนุ่ม แต่เป็นเงาของคนที่เธอรัก ซึ่งเธอคิดว่าเสียไปนานแล้ว ดวงตาของเขา เงานั้นเต็มไปด้วยความเศร้าและความโกรธ รอยยิ้มเย็นชาทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น เธอรู้สึกถึงความจริงที่ซ่อนอยู่ ความรักที่เธอเชื่อว่าอบอุ่น กลายเป็นกับดักของความเจ็บปวด และอดีตที่เธอไม่อาจหนี สายฝนกระหน่ำราวกับประกาศความจริง และชายหนุ่มยังคงยืนเฉย รอให้เธอเข้าใกล้ เหมือนรู้ว่าทุกความกลัวและความเศร้า จะพาเธอเข้าสู่ความจริงนั้น โดยไม่สามารถถอยได้ ร่างของเธอแข็งทื่อ หัวใจแทบหลุดออกจากอก ทุกการเต้นของหัวใจเป็นเหมือนสัญญาณเตือน ว่าความรักและความลับที่ซ่อนอยู่กำลังจะระเบิดออกมา เงาในความมืดค่อยๆเข้ามาใกล้ และเสียงฝีเท้ากลายเป็นเสียงของอดีตที่ตามเธอมา เธอสัมผัสได้ถึงความเย็นเฉียบ ไม่ใช่เพียงจากฝน แต่จากความจริงที่เธอไม่พร้อมรับ ในวินาทีเดียว ทุกอย่างรอบตัวเงียบสงัด และเธอเห็นใบหน้าที่แท้จริงของชายหนุ่ม ความเศร้าความโกรธ และความลึกลับรวมกันทำให้เธอรู้ทันที ว่าความรักนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หัวใจของเธอสั่นสะท้านจนแทบหยุด สายฝนยังคงตก แต่เธอรู้แล้วว่า สิ่งที่รออยู่ข้างหน้า ไม่ใช่ความรักที่เธอคาดคิด ฝนยังคงตกหนักจนทุกเสียงรอบตัวกลืนหายไป เพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นรัวดังเด่นในความเงียบ เธอไม่สามารถละสายตาจากชายหนุ่มได้ ร่างเขายืนสงบนิ่งแต่ดวงตากลับเต็มไปด้วยความลึกซึ้งและปริศนา ลมพัดแรงจนร่มของเธอเกือบปลิว และในแวบหนึ่ง เธอเห็นสิ่งที่ไม่คาดคิด มือของเขากำลังถือจดหมายเก่า จดหมายที่เธอเคยเขียนด้วยความรัก และเคยคิดว่ามันถูกทำลายไปนานแล้ว สายฝนล้างทุกสิ่งบนพื้น แต่ข้อความในจดหมายกลับปรากฏชัดเจน คำพูดเก่าๆที่สัญญากันยังคงอยู่ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าอดีตที่เธอพยายามลืมกำลังกลับมาหาเธออย่างรุนแรง ชายหนุ่มค่อยๆเดินเข้ามา ทุกก้าวเหมือนมีน้ำหนักของความจริง และความลับที่ไม่อาจเลี่ยง เธอรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่าง ไม่ใช่เพียงจากฝน แต่จากความรู้ว่า สิ่งที่เธอเชื่อว่าเป็นความรักกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลทันใดนั้น ฝนที่ตกลงมาหนักที่สุดเหมือนหยุดชั่วขณะ และเสียงฟ้าผ่าดังแวบเดียว สว่างชั่วขณะจนทำให้เธอเห็นภาพทั้งหมดชัดเจน ชายหนุ่มยื่นจดหมายให้เธอ แต่เมื่อเธอเอื้อมมือไป จดหมายนั้นเหมือนละลายลงในมือ กลายเป็นน้ำฝนไปทันที หัวใจของเธอสั่นสะท้าน ความจริงเปิดเผย สิ่งที่เธอคิดว่าอบอุ่นและมั่นคง เป็นเพียงภาพลวงตา และความรักที่เธอฝันไว้ ไม่สามารถกลับคืนมาได้อีก ชายหนุ่มถอยออกไปช้าๆ แต่ดวงตาของเขายังคงจับจ้องเธอ เหมือนต้องการบอกบางสิ่ง บางสิ่งที่เธอไม่พร้อมจะเข้าใจ ฝนเริ่มตกเบาลง แต่ความเงียบและความว่างเปล่ารอบตัวทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน และในใจของเธอ ความรักความเศร้าและความทรงจำรวมกันเป็นความเจ็บปวดที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ เธอยืนกลางถนนเปียก ร่างสั่นสะท้าน และรู้ว่า จากนี้ไป ชีวิตของเธอจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สายฝนเริ่มซาลงเล็กน้อย แต่ความชื้นในอากาศทำให้ทุกอย่างเหมือนหนักขึ้น เธอรู้สึกถึงร่างกายของตัวเองที่ยังสั่นจากความกลัว ทุกก้าวที่เธอก้าวไปข้างหน้าเหมือนฝ่าความทรงจำที่หน่วงอยู่ในหัวใจ เสียงฝีเท้าของชายหนุ่มเงียบสนิท แต่ทุกครั้งที่เขาเคลื่อนตัว เธอเหมือนได้ยินจังหวะหัวใจของตัวเองสะท้อนกับเสียงฝน ริมฝีปากของเขาเผยรอยยิ้มบางๆ รอยยิ้มที่ไม่ใช่ความสุข แต่เป็นคำเตือนและความเศร้าในเวลาเดียวกัน เธอพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงเธอหายไปในความเงียบของฝน และสายตาของชายหนุ่มจับทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ทันใดนั้น ลมแรงพัดผ่านตึกสูงทำให้ใบไม้และเศษขยะปลิวเข้ามารอบตัว เธอสะดุ้งและก้าวถอยหลัง แต่ด้านหลังเธอมีเงาอีกหนึ่งปรากฏ ร่างเล็กแต่ชัดเจน ยืนอยู่เฉยๆ เหมือนรอคอยบางสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น สายตาของเธอสบกับร่างนั้น และในใจของเธอเกิดความรู้สึกแปลกใหม่ ความหวาดกลัวผสมความสงสัย และความเจ็บปวดที่เธอไม่สามารถหลีกเลี่ยง ชายหนุ่มยกมือช้าๆ และฝนที่ตกลงมาบนฝ่ามือของเขา สะท้อนแสงไฟนีออนเหมือนหยดแก้วใส เธอรู้ทันทีว่าความจริงบางอย่างจะเปิดเผยในวินาทีถัดไป ร่างของชายหนุ่มและเงาที่อยู่ด้านหลัง เริ่มเคลื่อนเข้าหาเธอพร้อมกัน แต่ละก้าวเต็มไปด้วยน้ำหนักของอดีตและความลับ เธอยืนอยู่กลางถนนเปียก ลมหายใจขาดห้วง ความหวาดกลัวและความสงสัยผสมกันจนแทบขาดใจ และในวินาทีเดียว ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหยุดชั่วคราว ฝนหยุดตก เสียงนีออนเงียบ และเธอเห็นความจริงทั้งหมดปรากฏต่อหน้า ชายหนุ่มไม่ใช่คนเดียวที่อยู่ตรงนั้น เงาที่ปรากฏด้านหลังไม่ใช่คนธรรมดา มันคืออดีตทั้งหมดที่เธอพยายามลืม ทุกความรักทุกความผิดหวัง และทุกคำสัญญาที่เธอคิดว่าหายไป ความตึงเครียดถึงขีดสุด หัวใจของเธอสั่นแรงจนแทบหยุด และสายตาของเธอจับทุกสิ่งรอบตัว พร้อมรู้ว่า ความรักความเศร้าและความลับทั้งหมดกำลังเผชิญหน้าเธอในเวลานี้ ฝนหยุดตกแล้ว แต่ความชื้นยังเกาะตัวเธอ ทุกก้าวที่เธอขยับรู้สึกเหมือนเดินผ่านเงาของอดีต สายตาของชายหนุ่มยังคงจับเธอไว้ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความลึกลับ รอยยิ้มบางๆของเขาไม่ใช่คำปลอบใจ แต่เหมือนคำเตือนที่เธอไม่สามารถละเลย ร่างเงาที่ปรากฏด้านหลังเขาเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ ทุกการเคลื่อนไหวช้าแต่หนักแน่น เหมือนต้องการบอกบางสิ่งที่เธอไม่พร้อมรับ เธอรู้สึกถึงลมหายใจที่เย็นเฉียบพัดผ่านใบหน้า แต่ไม่ได้มาจากใคร มันมาจากความทรงจำเก่าๆที่ถูกฝังลึก ภาพเหตุการณ์เก่าปรากฏชัดขึ้นในหัวใจของเธอ เสียงฝีเท้าที่ไม่ใช่ของคนดังเข้ามาใกล้ แต่ร่างเธอยังคงยืนนิ่ง ไม่สามารถขยับหรือหนีได้ เหมือนถูกตรึงด้วยความทรงจำและความเศร้า ชายหนุ่มค่อยๆก้าวเข้ามา แล้วพูดเสียงเบา คำพูดนั้นไม่ใช่คำพูดธรรมดา มันเป็นความจริงทั้งหมดที่เธอพยายามหลีกเลี่ยง ทุกสิ่งที่เธอคิดว่าเป็นความรัก มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่กับเธอจริงๆ ความเงียบครอบคลุมทุกอย่าง สายตาของเธอสบกับเขา และในใจรู้ทันทีว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว เป็นเพียงการทดสอบความเชื่อใจ และความทรงจำที่เธอไม่สามารถลบได้ ร่างเงาที่อยู่ด้านหลังชายหนุ่มค่อยๆเผยให้เห็น เป็นเงาของตัวเธอเองในอดีต รอยยิ้มและน้ำตาเต็มไปด้วยความทรงจำที่เจ็บปวด ความตึงเครียดพุ่งสูงสุด หัวใจของเธอสั่นแรง เหมือนทุกอย่างกำลังระเบิดออกมา และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าความรักความเศร้าและอดีตทั้งหมด จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฝนหยุดแล้วแต่ความชื้นยังคงแผ่ซ่านในอากาศ เธอรู้สึกถึงความเย็นที่ซึมเข้าไปในกระดูก ทุกลมหายใจเหมือนหนักขึ้นทุกวินาที ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ แต่ร่างของเขาเหมือนไม่สัมผัสพื้น เหมือนลอยอยู่เหนือฝนและความมืด สายตาของเขาเจาะลึกเข้าไปในใจของเธอ เหมือนรู้ทุกความลับและความกลัวของเธอ และรอยยิ้มของเขาไม่ใช่รอยยิ้มที่อบอุ่น แต่เป็นรอยยิ้มของความเศร้าและการตัดสิน เธอพยายามขยับเท้า แต่เท้ากลับติดอยู่ในโคลนที่ยังเปียกชื้น ร่างของเงาด้านหลังชายหนุ่มค่อยๆเคลื่อนเข้ามา เงานั้นเหมือนตัวตนของเธอเองในอดีต น้ำตาและความเจ็บปวดสะท้อนในสายตาของเงา ชายหนุ่มยกมือช้าๆ และสายฝนที่ตกค้างบนมือของเขา สะท้อนภาพของอดีตทั้งหมด คำพูดเก่าๆ และสัญญาที่เธอเคยเชื่อ ตอนนี้ชัดเจนและเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม เสียงฝีเท้าเบาๆจากร่างเงาที่เข้ามาใกล้ ทุกก้าวเหมือนแรงดึงจากความทรงจำ หัวใจของเธอสั่นจนแทบหยุด และความรู้สึกกลัวก็เข้ามาครอบงำทั้งหมด ทันใดนั้น สายฝนที่เหลือบนพื้นสะท้อนแสงไฟนีออน ภาพทั้งหมดชัดเจนขึ้นในทุกหยดน้ำ ชายหนุ่มและเงาด้านหลัง รวมกันเป็นภาพอดีตปัจจุบันและอนาคต ที่เธอไม่สามารถแยกแยะได้ ร่างของชายหนุ่มค่อยๆก้าวเข้ามา และคำพูดของเขาแผ่วเบา เหมือนเสียงจากอีกโลกหนึ่ง นี่คือความจริงทั้งหมด ความรักและความทรงจำที่เธอคิดว่าเป็นเพียงของเธอ มันถูกซ่อนอยู่ในสายฝนมาตลอด หัวใจของเธอสั่นแรงจนแทบขาดใจ ทุกสิ่งรอบตัวหยุดชั่วขณะ เหมือนโลกทั้งใบรวมอยู่ที่วินาทีนั้น และเธอรู้ทันทีว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตลอดกาล สายฝนที่เหลือบนพื้นสะท้อนแสงไฟนีออนเป็นประกายระยิบระยับ เธอรู้สึกถึงความหนาวเย็นซึมเข้าไปในกระดูก และทุกลมหายใจเหมือนถูกบีบรัดอย่างหนัก ชายหนุ่มยืนตรงหน้าเธอ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความลึกลับ ไม่ใช่ความโกรธหรือความรัก แต่เป็นความจริงที่รอการเปิดเผย เงาด้านหลังเขาเคลื่อนเข้ามาใกล้ และร่างนั้นไม่ใช่เงาธรรมดา มันเหมือนสะท้อนทุกความกลัวและความเจ็บปวดของเธอ เสียงฝีเท้าเบาๆแต่หนักแน่น ดังก้องในหัวใจเธอ เหมือนทุกย่างก้าวกำลังเตือนเธอ ว่าไม่มีทางหลบหนีจากอดีต ชายหนุ่มก้าวเข้ามาอีก ฝ่ามือของเขาสัมผัสน้ำฝนที่หยดอยู่บนพื้น และภาพในน้ำฝนกลับสะท้อนความทรงจำเก่าๆ คำพูดความรักความเจ็บปวด ทุกสิ่งที่เธอพยายามลืมถูกเปิดเผย เธอรู้สึกถึงความหวาดกลัวและความเศร้าผสมกัน หัวใจสั่นจนแทบหลุดออกมา และสายตาของเธอจับทุกการเคลื่อนไหวรอบตัว รู้ทันทีว่าสิ่งที่จะเกิดต่อไปไม่อาจหลีกเลี่ยง ทันใดนั้น เงาที่ปรากฏด้านหลังชายหนุ่มเคลื่อนไหวพร้อมกัน ร่างของเธอเองในอดีตเหมือนก้าวเข้ามาในปัจจุบัน ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความทรงจำที่ยังเจ็บปวด ชายหนุ่มเอื้อมมือมาอีกครั้ง และน้ำฝนที่ตกลงบนฝ่ามือเขา สะท้อนภาพอดีตปัจจุบันและความจริงทั้งหมดทำให้เธอรู้สึกเหมือนหัวใจจะแตกสลาย เสียงหัวใจของเธอดังก้องในความเงียบ สายตาของเธอจับทุกสิ่ง และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าทุกความรักทุกความเศร้า และทุกความลับกำลังเผชิญหน้ากับเธอแบบเต็มๆ ร่างของชายหนุ่มและเงาอดีตค่อยๆเคลื่อนเข้ามาใกล้ และความรู้สึกเย็นชาเข้าครอบงำร่างกายของเธอ หัวใจสั่นสะท้าน และเธอรู้ทันทีว่า ทุกอย่างที่คิดว่าเป็นความรัก กลายเป็นความจริงที่ยากจะยอมรับ ความเย็นที่ซึมเข้าร่างกายเธอยังคงไม่หายไป เหมือนทุกเซลล์ในร่างกายตื่นตัวด้วยความหวาดกลัวและความตึงเครียด ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ และครั้งนี้เสียงฝีเท้าของเขาชัดเจนขึ้น ทุกก้าวเหมือนกดลงบนหัวใจของเธอ ร่างเงาที่อยู่ด้านหลังเขาเริ่มสั่น และในแวบหนึ่ง เธอเห็นน้ำตาที่ไหลราวกับน้ำฝน ซ้อนทับกับอดีตที่เธอคิดว่าลืมแล้ว ชายหนุ่มยื่นมือออกมา แต่แทนที่จะจับเธอ เขาชี้ไปยังจุดหนึ่งในเงาพื้นน้ำ และภาพสะท้อนนั้นเหมือนมีชีวิต ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความจริงที่ซ่อนอยู่ หัวใจของเธอสั่นแรง ความทรงจำเก่าๆกระหน่ำเข้ามา คำพูดเก่าความรักความเสียใจ และความลับทั้งหมดผสมรวมเป็นความเจ็บปวดเดียว เงาด้านหลังชายหนุ่มค่อยๆแยกตัว และกลายเป็นเงาของคนที่เธอเคยรัก ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า และรอยยิ้มของเขาไม่เคยอบอุ่น แต่เต็มไปด้วยความเข้าใจและคำเตือน สายฝนที่เหลือบนพื้นสะท้อนทุกสิ่ง เธอมองเห็นอดีตปัจจุบันและความจริง ทั้งหมดรวมอยู่ในวินาทีเดียว ทำให้หัวใจของเธอแทบระเบิดจากความเจ็บปวด ชายหนุ่มก้าวเข้ามาอีกครั้ง และครั้งนี้เธอสัมผัสถึงความหนาวเย็นที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงจากฝน แต่จากความรู้ว่า ความรักที่เธอคิดว่าอบอุ่น ได้กลายเป็นความทรงจำที่เจ็บปวดและไม่อาจเปลี่ยนแปลง ร่างของเงาอดีตค่อยๆลอยสูงขึ้น และภาพทั้งหมดรวมเข้ากับชายหนุ่ม สร้างความตึงเครียดที่แทบจะรับไม่ไหว หัวใจของเธอสั่นจนแทบหยุด และเธอรู้ทันทีว่า ทุกความรักทุกคำสัญญาและความทรงจำจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอยืนอยู่กลางถนนเปียก ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด เหมือนเวลาและโลกหยุดหมุน รอให้เธอเผชิญหน้ากับความจริง ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆและแต่ละก้าวเต็มไปด้วยแรงดึงดูดของอดีต ความรู้สึกที่เธอคิดว่าลืมแล้ว กลับผสมรวมกับความหวาดกลัวที่แทบรับไม่ไหว สายตาของเขาเจาะลึกเข้าไปในใจของเธอ ราวกับเห็นทุกความลับความเสียใจ และทุกความหวังที่เธอเคยเก็บไว้ ร่างเงาที่อยู่ด้านหลังเขาเริ่มขยับ และครั้งนี้มีเสียงเบาๆกระซิบ เสียงนั้นเหมือนผสมระหว่างอดีตและปัจจุบันทำให้หัวใจเธอสั่นสะท้าน เธอพยายามหายใจช้าๆ แต่ความหนาวเย็นและความตึงเครียดทำให้ปอดแทบหายใจไม่ออก ทุกการเคลื่อนไหวเหมือนติดอยู่ในฝันร้าย ไม่สามารถถอยหรือก้าวไปข้างหน้าได้ ทันใดนั้น สายฝนที่ตกค้างบนพื้นสะท้อนแสงไฟนีออน และเธอเห็นภาพทั้งหมดชัดเจน ชายหนุ่มเงาอดีตและตัวเธอเอง ทุกอย่างรวมกันเหมือนกับดักของความทรงจำ เขายกมือขึ้นช้าๆ และน้ำฝนที่หยดลงบนมือเขากลายเป็นภาพ ภาพอดีตและความจริงทั้งหมดทำให้เธอรู้สึกเหมือนหัวใจจะแตกออก และทุกสิ่งที่เธอเชื่อถือมานาน กลายเป็นภาพลวงตา ร่างเงาด้านหลังชายหนุ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ และครั้งนี้เธอเห็นชัดว่า มันคือเงาของทุกความเจ็บปวดความรักที่สูญเสีย และคำสัญญาที่ไม่สามารถคืนกลับ ความตึงเครียดพุ่งสูงสุด สายตาของเธอจับทุกอย่างรอบตัว และในวินาทีนั้น เธอรู้ว่าไม่มีทางย้อนกลับ ทุกสิ่งจะเปลี่ยนไปตลอดกาลร่างของเงาด้านหลังชายหนุ่มค่อยๆเข้ามาใกล้ และครั้งนี้มันเริ่มมีลักษณะเหมือนตัวคนจริงๆ เธอมองเห็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ไม่มีรอยยิ้มไม่มีความอบอุ่น มีเพียงความเงียบและความลึกลับ สายฝนที่เหลือบนพื้นสะท้อนแสงไฟนีออนเป็นประกาย แต่เธอกลับเห็นมันเป็นเงาสีเทา เหมือนโลกทั้งโลกกลายเป็นฝันร้าย ทุกสิ่งรอบตัวหลอมรวมเป็นความตึงเครียด ชายหนุ่มเอื้อมมือไปข้างหน้า แต่ไม่ได้จับเธอ มือเขาเคลื่อนไปเหนือพื้นน้ำฝน และน้ำฝนสะท้อนภาพของอดีต คำพูดเก่าๆ ความรักเก่าๆ และความเจ็บปวดทั้งหมดกลับเข้ามาเต็มหัวใจ ร่างเงาที่เข้ามาใกล้เริ่มเผยรอยแผล เหมือนทุกความทรงจำที่เคยเจ็บปวดถูกแสดงออกมา หัวใจของเธอสั่นสะท้านจนแทบจะขาด ความกลัวความเศร้า และความเข้าใจผสมกันจนรับไม่ไหว ทันใดนั้น ชายหนุ่มก้าวถอยหลังช้าๆ และร่างเงาเริ่มค่อยๆลอยขึ้นเหนือพื้น ภาพทั้งหมดรวมตัวกันเป็นภาพความจริง สิ่งที่เธอคิดว่าเป็นความรัก กลับกลายเป็นความทรงจำและความเจ็บปวดทั้งหมด เธอยืนอยู่กลางถนนเปียก สายลมพัดแรงจนผมปลิวปกหน้า และหัวใจของเธอรู้สึกเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสงัด ยกเว้นเสียงน้ำฝนที่ยังคงกระทบพื้น ในวินาทีนั้น เธอรู้ทันทีว่าไม่มีทางหลบหนีจากอดีต ความรักที่เธอคิดว่าอบอุ่น กลายเป็นเครื่องเตือนใจถึงความจริง และความเจ็บปวดที่ไม่อาจลบออกไปได้ สายตาของเธอจับทุกสิ่งรอบตัว และเธอรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป และฝนที่ตกลงมานั้น ไม่ได้ล้างความเศร้าแต่กลับทำให้ความทรงจำทุกอย่างชัดเจนขึ้น เธอยืนกลางถนนเปียก ฝนเริ่มซึมลงบนผิวหน้าเบาๆ แต่ความรู้สึกหนาวเย็นกลับเข้ามาแทนที่ความอบอุ่น ชายหนุ่มก้าวเข้ามาใกล้ ร่างเขาเหมือนถูกล้อมรอบด้วยแสงสีเทาของอดีต ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยน้ำหนักของความจริง เงาที่อยู่ด้านหลังเขาเริ่มขยายตัว และครั้งนี้มันไม่ใช่เพียงเงา แต่เป็นภาพของทุกความทรงจำ ทุกความรักและทุกความผิดหวัง เธอรู้สึกถึงแรงดึงดูดบางอย่าง เหมือนโลกทั้งใบกำลังบีบหัวใจเธอ ความกลัวและความเศร้ารวมตัวกันจนแทบขาดใจ ชายหนุ่มยกมือขึ้นช้าๆ และน้ำฝนบนฝ่ามือเขาสะท้อนภาพอดีตทั้งหมด คำพูดเก่าๆ ความรักเก่าๆ ความเจ็บปวด ทุกอย่างปรากฏตรงหน้าเธออย่างชัดเจน ร่างเงาที่เข้ามาใกล้เริ่มเผยร่องรอยความทรงจำ แผลเก่ารอยยิ้มที่สูญหาย น้ำตาที่เคยไหลออกมา ทุกสิ่งกลับมาชัดเจนกว่าเดิม หัวใจของเธอสั่นแรง เหมือนทุกความจริงถูกบีบรวมเป็นก้อนเดียว และเธอรู้ทันที ว่าความรักที่เธอคิดว่าอบอุ่น ได้กลายเป็นความทรงจำที่ไม่อาจลืม ฝนเริ่มหยุดตก แต่ความเงียบกลับหนักหน่วง เสียงน้ำที่กระทบพื้นกลายเป็นเสียงสะท้อนของอดีต และสายตาของเธอจับทุกสิ่งรอบตัว ชายหนุ่มถอยออกไปช้าๆ แต่สายตาของเขายังคงจับจ้องเธอ เหมือนต้องการให้เธอเข้าใจทุกความจริง ทุกความเศร้าและความรักที่สูญเสีย ในวินาทีนั้น เธอรู้สึกทั้งเจ็บปวดและสงบในเวลาเดียวกัน ทุกสิ่งที่เคยคิดว่าหายไป กลับชัดเจนและยืนยันอยู่ตรงหน้าเธอ และเธอยืนอยู่คนเดียว กลางถนนเปียก หัวใจเต็มไปด้วยความเศร้า แต่ก็มีความเข้าใจ ว่าความรักและความทรงจำทั้งหมด จะอยู่กับเธอตลอดไป เธอยืนอยู่กลางถนนเปียก ร่างกายยังสั่นสะท้านจากความตึงเครียดที่ผ่านมา แต่สายตาเธอกลับมองเห็นรายละเอียดรอบตัวชัดขึ้น พื้นถนนสะท้อนแสงไฟนีออนเป็นสีส้มแดง น้ำฝนที่เหลือบนพื้นสะท้อนภาพร่างชายหนุ่มและเงาอดีต เหมือนโลกทั้งใบถูกแบ่งออกเป็นสองด้าน อดีตและปัจจุบันมาบรรจบกันตรงหน้าเธอ ชายหนุ่มก้าวเข้ามาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เธอเห็นความเปลี่ยนแปลงในสายตาเขา ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า และความเข้าใจที่ลึกซึ้งเกินกว่าจะอธิบาย ร่างเงาที่อยู่ด้านหลังเริ่มละลายเข้ากับน้ำฝน เหมือนอดีตทั้งหมดกำลังสลายตัวไปในความจริง เสียงหัวใจของเธอดังก้อง ทุกการเต้นสะท้อนกับเสียงน้ำที่กระทบพื้น เธอยื่นมือออกไป แต่ไม่มีใครจับ ทุกสิ่งเหมือนถูกดึงเข้ามาในภาพความจริง และเธอรับรู้ทันที ว่าความรักที่เคยคิดว่าอบอุ่น ได้กลายเป็นความทรงจำที่สวยงามแต่เจ็บปวด ชายหนุ่มค่อยๆถอยออกไป และร่างเงาอดีตก็ค่อยๆหายไป น้ำฝนที่กระทบพื้นสะท้อนแสงนีออนเป็นประกาย เหมือนโลกทั้งใบกลับมาสงบ แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นแรง เต็มไปด้วยความเศร้า และความเข้าใจในทุกความทรงจำที่ผ่านมา เธอหายใจเข้าลึก และสำหรับครั้งแรก หลังจากเวลานาน เธอรู้สึกถึงความสงบในใจ แม้จะยังมีร่องรอยของความเจ็บปวด แต่ทุกอย่างกลับกลายเป็นบทเรียน และความทรงจำที่คงอยู่ตลอดไป ฝนที่หยุดแล้วทำให้เธอได้ยินเสียงรอบตัวชัดเจนขึ้น เสียงหยดน้ำจากหลังคาเสียงลมพัดเบาๆ และเสียงหัวใจของตัวเองที่เต้นอย่างชัดเจน เธอเริ่มก้าวช้าๆไปตามถนน ทุกก้าวทำให้พื้นเปียกกระเพื่อม เหมือนทุกสิ่งรอบตัวตอบสนองต่อความรู้สึกของเธอ ร่างชายหนุ่มและเงาอดีตหายไปหมด แต่ความรู้สึกที่เขาทิ้งไว้ยังคงชัดเจน ราวกับทุกหยดฝนและทุกแสงสะท้อน เก็บความทรงจำและความรักที่ไม่สมบูรณ์ไว้ในใจเธอ เธอหันมองไปรอบตัว ตึกร้างและแสงไฟนีออนสลัวสลัวแต่ไม่ทำให้เธอหวาดกลัวอีกต่อไป เพราะเธอรู้แล้วว่าความเจ็บปวดและความรัก จะอยู่ร่วมกันในความทรงจำตลอดไป สายลมเย็นพัดผ่าน และเธอรู้สึกถึงความสงบที่ค่อยๆแผ่เข้ามา แม้ความทรงจำบางส่วนยังเจ็บปวด แต่หัวใจเธอพร้อมที่จะรับรู้และอยู่กับมัน เธอเดินต่อไปตามถนนเปียก แต่คราวนี้ความเศร้าไม่ได้กดทับ แต่กลับเป็นพลังให้เธอเข้าใจความรักและความทรงจำ ทุกความรู้สึกที่เกิดขึ้นเป็นส่วนหนึ่งของเธอ และไม่มีอะไรสามารถลบมันออกไปได้ แสงไฟนีออนสะท้อนบนพื้นน้ำเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของอดีตและปัจจุบันที่รวมกัน และเธอหยุดยืน มองภาพสะท้อนนั้น พร้อมรู้สึกว่า ความรักความเศร้า และทุกความทรงจำจะอยู่กับเธอไปตลอดชีวิต ฝนหยุดตกแล้ว แต่ความทรงจำยังคงลอยอยู่รอบตัวเธอ สายลมเบาๆพัดผ่านทำให้ผมปลิว และความเงียบสงัดรอบถนนเหมือนโอบกอดเธอไว้ เธอหันมองไปยังแสงไฟนีออนที่สะท้อนบนพื้นน้ำ ราวกับทุกหยดน้ำและแสงสะท้อนนั้น เก็บเรื่องราวทั้งหมดไว้ในความทรงจำ หัวใจของเธอสั่นน้อยลง ความเศร้าไม่ได้หายไปแต่เธอเรียนรู้ที่จะอยู่กับมัน ความรักที่เคยเจ็บปวด กลายเป็นบทเรียนและความงดงามที่ไม่อาจลืม ชายหนุ่มและเงาอดีตหายไปหมด เหลือเพียงเธอที่ยืนสงบนิ่ง และรู้ว่าอดีตทั้งหมด จะอยู่กับเธอเป็นแรงผลักดัน ให้ก้าวต่อไปแม้ใจยังคงเปียกชื้นจากฝนและความทรงจำ เธอเริ่มเดินต่อไป ก้าวช้าๆแต่มั่นคง ทุกก้าวเต็มไปด้วยความเข้าใจในความรักและความเศร้า และแม้โลกภายนอกจะเปียกชื้นและมืดมิด หัวใจของเธอกลับอบอุ่นขึ้น พร้อมรับทุกความทรงจำและก้าวไปข้างหน้า เธอยิ้มเบาๆกับตัวเอง น้ำตาและฝนผสมรวมเป็นหนึ่ง และในที่สุด ความรักในอดีต แม้เศร้าและไม่สมบูรณ์ ก็ยังคงอยู่ในใจเธออย่างสงบและงดงาม